อันนี้สามฤดูเพิ่งปลูกออกออกลูกแล้วนะครับ เพิ่งปลูกปลูกออกลูกแล้วนะครับกินได้แล้วนะครับ <laughs> นี่ปลูกปุ๊บกินปั๊บเลยม่วงสามฤดูเอา
มะม่วงสามฤดูคือคือเกิดทุกฤดู
มีทุกฤดู ม่วงสามฤดู อันนั้นผักกันกะเม็กผู้ใดเคยกินบ่ในกรุงเทพผักกะเม็ก อันนี้เรียกผักหวานผักหวานบ้าน นี่ผักหวานบ้าน
มีดอกมีหมากหมาก
ส่วนข้างล่างนี้ปลูกผักหวานป่านี่ผักหวานป่า เพิ่งเพิ่งปลูกปีนี้
อืม
ได้เพิ่งได้เดือนหนึ่ง นี่ผักหวานป่า
อืม
มึงบ่อยากกินหมักเฟืองบ่
เฟื่องส้มบ่
เฟืองเนี่ยหมักเฟือง นี่
หมักเฟื่องเพิ่น
เฟือง นี่คือมะเฟือง มะเฟือง
ครับ
นี่มะเฟืองนะครับมะเฟือง เนี่ยมะเฟือง
ดกอีหลีแต่หมักเฟืองเพิ่นก็ได้
เฟือง มะเฟืองแต่ว่ากาแฟนี่มันก็ขาดน้ำบ่ค่อยได้รดมันมันก็เป็นนิดหน่อย
อ๋อ กาแฟนี่รู้สึกว่าจะปลูกรอบ
รอบ
รอบรอบที่เลยเนาะ
รอบ รอบเลยกาแฟแต่ว่า มันมันบ่ค่อยมักแดดอันนี้พัน
อืม
อันนี้อาราอาราบิก้าไม่ชอบแดด
อืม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 
ถ้าชอบแดดต้องเป็นโรบัสต้า
ครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้ยังยังเป็นหมากเก็บไปแล้วแต่ว่าออกมาดอกมาใหม่แล้ว อันนี้ ไรเม็ด
โอ้ฝรั่งไรเม็ด
ฝรั่งไรเม็ด
อืมดีดีดี
ฝรั่งไรเม็ดไม่มีเม็ด
กินแบบว่ายำอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวเลยบ่มีเม็ด
อ๋อ
ผักเหมือดป่าเพิ่งปลูกนี่นี่กันนี่ก็แมนนี่ นี่ก็แมน ผักเหมือดป่านี่นี่ผักเหมือดป่าเพิ่งปลูกนี่ เดี๋ยวมันก็โต เหมือดป่า เหมือดป่าเพิ่งปลูก
ลุงถ้าจับ
อืม อันนี้อันนี้ผักกุมบ้านเขาเอามาคั่นสมเราเรียกผักกุม ผักกุม
ไปไหนหนู
ผักกุมอันนี้อันนี้สับปะรดอันนี้สับปะรด นี่สับปะรดนะครับ อันนี้สับปะรดนะครับ
โอ้ยน่ากิน
นี่ครับสับปะรด
น่ากินดี
ได้แล้วนะครับสับปะรดเอาไป
หาวันนี้ออก
<laughs> สับปะรด มากระทันสามรส
มะกะทันสามรส คือว่ามะกะทันสามรสมันมาจากไส
มันซื้อมัน ซื้อมัน
อืม
มากระทันสามรสอันนั้นอันนั้นสะเดาหวาน
อืม
สะเดาหวาน
อันนี้ก็คือ
อันนี้ อันนี้กระท้อนกระท้อนใหญ่ กระท้อนลูกใหญ่
อ๋อ
นี่กระท้อนลูกใหญ่
บ่บ่คือกระท่อนที่อยู่น้ำปลาที่ที่เฮากินนะ
บอบอ ตรงนี้จะลูกใหญ่เนื้อเยอะ
อืม
เนื้อเยอะ
ได้มาแต่ไสเนาะพันธุ์นี่
ตลาด อย่างเดียว
อ๋ออ๋อไปซื้อตลาดบ่ตลาดอันตลาดไทยลาวเฮานี่บ่
ซื้อมาตลาดอย่างเดียว ตลาดไทยลาว
อ๋อ
ตลาด อันนี้ได้สันอันนี้ อันนี้อันนี้ก็ กำลังจะสุก จริงๆมันสุกแล้วล่ะจริงๆมันตัดเครือได้แล้วนี่นี่
อืม
เอามีดมาตัดเลยก็ได้
มันคือกล้วยหยังนะ
กล้วยเขียวธรรมดานะกล้วย กล้วยหอม
อืม
กล้วยขายในท้องตลาด
โอ้หวีใหญ่เนาะเป็นที่เป็นจังซี่ทุกหวีบ่ฮะ
จังซี่แหละทุกหวีกล้วยพันธุ์นี่
โอ
แต่ว่าเขาจะขายหวีหนึ่งประมาณเจ็ดสิบบาทในตลาด
้ อืมอืม
แต่ที่นี่ขายหวีละยี่สิบห้าบาท
หือ
นี่ขายหวีละยี่สิบห้าบาท
หวีหนึ่ง หวีหนึ่งมันมีจักลูกอ่ะกะ
ประมาณสิบแปด
เดี๋ยวเด้อ
หวีหนึ่งประมาณสิบแปดลูก หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยี่สิบกว่าอยู่ หวีหนึ่งยี่สิบกว่าลูกอยู่
โอ้ หวีหนึ่งเท่าใดก่อ
หวีหนึ่งเกือบเกือบ อะไรเนี่ย โอ้หวีหนึ่งเกือบสามสิบลูกนะ
จักบาท
ที่นี่ขายยี่สิบห้าสามสิบ
โอ้ถูกถูกขนาด
ที่ ที่อื่นขายเจ็ดสิบที่นี่ขายยี่สิบห้าสามสิบอ๋อ
ถูกขนาดหน่วยบักใหญ่เลยนะ เพราะว่า จริงๆกล้วยเดี๋ยวนี้เป็นราคานะกล้วยอืมมันมันแพงพอสมควร
ทีนี้กล้วยกล้วย ยี่สิบห้าสามสิบถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าขายสิบห้าบาทที่อื่นขายสามสิบที่นี่ขายสิบห้า
อื ม อืมอืมอืม
เอาไว้นี่แล้วเนาะ
นี่คือตัดแล้วเนาะมะกล้วยหวีเมื่อกี้
ตัดแล้ว มีเมื่อกี้ตัดมาแล้ว
หวีบักใหญ่เลย
นัดไว้ไว้ก่อน ไป อันนี้อันนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกหวานไฟ หวานไฟ เป็นยาแก้ ยึงท้องเป็นยาเย็นยาเย็น
อืม
แก้ยึงท้อง
ยึงท้องแปลว่าหยังเนาะ
ยึงท้องก็คือ เขาเรียกว่าอย่างวะ
เจ็บท้อง จุก
เขาเรียกเขาเรียก
ท้องปั่นป่วน
เขาเรียกเขาเรียกท้องอย่างเนาะ เออเวลาเวลากินแล้วมันจะ อืดจุกเสียดแน่นนะนะเขาเรียกเออท้องอืดท้องอืด
อืม
<laughs> ส่วนนี่มันมันมัน มันนี่ก็เป็นอาหารปลา
เอาปลาก็กินมันทีเดียวนี่
นี่มันนี่เป็นอาหารปลา มาพี่จะพามาเบิง มาพี่มาพี่จะพามาเบิงปลา มามามา ปลาจระเม็ด ใหญ่ปลาจระเม็ด มีส้มโอ ส้มโอมานี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น อันนี้กินหมดแล้วเหลือแต่แค่เนี้ย มากรอกน้ำเนี่ยเหลือแค่เนี้ยกรอกน้ำ กรอกน้ำ
อันนี้คือหน่วยมันยังอ่อนอยู่เนาะ
อันนี้มันอ่อนน้อยไงกินเบิดแล้ว เด็ดไปกินสมเมื่อวัน
อืม
ส่วนอันนี้นี่นี่ อันนี้คือสตอภาคใต้ ยังไม่มีลูก้นี่สตอภาคใต้เพิ่งปลูกได้
โอ
ปีกว่าๆ
ไปค่ะก็
มันมาละให้